ตอนนี้ก็เตรียมตัวดูแลตลอดทั้งเรื่องแบบอาหารการกิน
ค่ะ ตอนนี้เขาขวบ
อยากจะแบบเนี้ยมาแบบมาเรื่อง hang out อยากเขาก็คงอยากจะ hang out แหละ
อา
แต่ไม่ได้จริงๆได้แต่กลืนน้ำลาย
อะฮะ คือตอนนี้
วันนี้จัดการอะไรบ้างครับหมายถึงว่าเรื่องคิวเรื่อง
คือตอน เออเตรียมตัวอะไรยังไงไหม
ตอนนี้เรื่องคิวคือก็เหมือนที่ครั้งที่แล้วอ่ะเห็นว่าเขาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใช่ไหมแล้วก็แบบโอ้โหมีชุดที่โชว์น้องด้วยแล้วน้องก็
เบลอเลย
dance อยู่ข้างใน
เบลอเลย
ก็เลยแบบจะเอาภาพเนี้ยเอาไปให้น้องดูซึ่งตอนนี้ชื่อก็ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าน้องชื่ออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะให้น้องดูว่าเอ้ยน้องว่าเธอว่าลูก dance บนเวที Impact ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะแต่พอหลังจากนั้นก็คิดว่านิวน่าจะไหว ก็เลยจะมีแบบไปรับงานจ้างอีกงาน2งานปรากฏว่าแบบไม่ไหว40นาทีตอนนั้นมันขึ้นประมาณ3เพลงไงพอหลังจากนั้นขึ้นไปประมาณ40นาทีแล้วแบบเขาเหนื่อยหายใจลำบากเงี้ยตอนนี้ก็เลยแบบต้องพักงานไปก่อนแล้วก็
ก็หยุด ช่วงนี้ก็หยุดเลย
ใช่แล้วก็หยุดเลยใช่ตอนนั้น
คือท้องใหญ่มากใช่ไหมตอนนี้คือเดินลำบากอะไรลำบาก
ตึง
ตึง
ใช่ตึงหมายถึงตึงกับพี่แหละไม่
คือตึงเป๊ะเลย
เออไม่ใช่เหรอทำไมอารมณ์แปรปรวนเหรอจะคลอดแล้วอะไรอย่างงี้
ได้ตึงกับท้องหรอกตึงกับพี่ ไม่อันนี้พูดเล่นพูดเล่นหมายถึงท้องตึงกันแหละแต่ว่า เขาก็เลยแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวเดินลำบากนิดหน่อย
เริ่มปวดหลัง
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังดูหมายถึงตอนนี้คือพักเรื่องงานร้องเพลงแต่ว่าเขาก็ยังดูแลแบบที่ออฟฟิศดูแลแบรนด์ New Feel Good ที่มันแบบข้าวเกรียบมันไม่ได้ยากมันก็คือส่งออกกระจายทั่วประเทศไปอะไรเงี้ยก็อุดหนุนคุณแม่ได้นะครับที่แบรนด์
ครับ ครับ
New Feel Good นะครับ
คลอดเดือนไหนคะ
มกราเนี่ย
น่าจะประมาณมกราคมครับปีหน้าต้อนรับปีมะโรงปีงูใหญ่ปีมังกรพอดี
เตรียมตัวเป็นคุณพ่อยังไงรับมือยังไง
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมตื่นเต้นแค่ไหน
ก็ ตอนนี้ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นมากที่แบบในการที่เราแตะไปสัมผัสลูกแล้วลูก มาทักผ่านท้องอะไรเงี้ยก็มีทักกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบฟังเสียงหัวใจลูกแล้วมันก็
ครับ
ฟังเสียงหัวใจลูกแล้วก็อ๋อน้องอยู่ในนั้นนะแต่หลายๆคนก็บอกแหละว่า
อืม
มันจะตื่นเต้นมากกว่าเมื่อมาเป็นตัวเป็นตนมาเป็นทารกแล้วอะไรเงี้ยก็เตรียมรับแรงกระแทกเตรียมรับแรงปะทะประมาณมกราคมต้นปีหน้า
วันคลอดจะร้องไห้หลั่งน้ำตาแบบดูคลิปเห็นไหมที่ฟังเสียง
ใช่อาจจะน้ำตาไหลหนักกว่าตอนฟังเสียงหัวใจพอมาแล้วแบบโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยมีแต่คนบอกว่า
เตรียมเลย
3อะไรนะ3เดือนแรกคุณเตรียมเล่นละครชีวิตเลย
อ่า
นี่คือหนังชีวิตที่แท้จริงของคุณอะไรเงี้ยผม
อาจจะไม่ได้นอน
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่ดูแล้วก็แบบโอเคมันก็ต้องสลับกันกับคุณแม่นะคุณแม่ให้นมแล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างอะไรเงี้ยฉะนั้นเดี๋ยวลองดูฟังก์ชันนะตอนนี้ก็ปรับโซนในบ้านไว้เผื่อน้องที่จะมาแล้วครับ
แปลว่าเราวางแผนควบคุมเรียบร้อยไว้หมดเลยรอคลอดทีเดียวตอนนี้
ใช่ตอนนี้คือจริงๆแล้วมันจะ มีบ้านอยู่แล้วก็มีเตรียมสร้างบ้านและเนี่ยบ้านที่จะไม่ได้สร้างทุกทีก็เพราะว่ารอนิวนี่แหละก็ในเรื่องของความเชื่อเหมือนกันเพราะว่า เพราะว่าเขาบอกห้ามทุบห้ามตอกเสาเข็มฉะนั้นตอนเนี้ยอ่ะหมอวางไว้ประมาณตั้งแต่ต้นปีแล้วนี่จะสร้างตั้งแต่ประมาณตุลาแล้วนะ
อะฮะ
หรือว่ากันยาเนี่ยเพราะหลังหน้าฝนมาก็ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วสุดท้ายรอมาขนาดนี้แล้วสุดท้ายถึงวันเขาคลอดจริงด้วยว่าเดี๋ยวค่อย ไปทุบหรือไปเริ่มสร้างเสาเข็มตอนประมาณนั้นเพราะว่าการจะให้สร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยก็ให้เสร็จประมาณ2ปีลูกคลอดประมาณ 2-3 ขวบลูกก็วิ่งเล่นได้พอดี
อา
อย่างเรื่องคลอดปีหน้าปีใหม่ปีมะโรงมีไปดูดวงไหมคะว่ามันจะส่งเสริมพ่อแม่อะไรยังไงบ้าง
ก็มีบ้างแต่เราก็เชื่อในมุมของเราว่าเรา แต่ก็ดวงคืออยู่ดีมาเป็นปีมะโรงปีมังกรพอดีอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่า คือจริงๆแล้วมันจะมีการที่แบบเราตั้งใจว่าจะให้แบบก่อนหน้านี้ตั้งหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มาจะมาช่วงเวลานี้พอดีแล้วรู้สึกว่าดีนะก็พอดีแล้วเป็นเดือนมกราเป็นเดือนที่ ชอบมากด้วยซ้ำมันมีทั้งความ festive ความสุขมวลองค์รวมของความสุขเนี่ยไว้มันดีแล้วก็นิวก็เกิดเดือนมกราด้วยแล้วนิวเขาก็น่ารักเป็นคนแบบดีอ่ะชีวิตเขาก็ดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าน้องออกมามกราจริงก็ดีทุกอย่างตามที่เราต้องการแล้วก็อาจจะไปคุยเลิกนิดหน่อยถ้าเลิกดีประมาณช่วงไหนก็ว่ากันแล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ
แต่วันนี้ก็คือเรา fix ไหม
ยังไม่ได้ fix นะฮะ
ไม่ได้ไปออก
ยังไม่ได้ fix ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะ
เตรียมชื่ออะไรน้องไว้ยัง
ชื่อยังไม่คิดหรอจะคลอดแล้วนะ
หรือว่ารอคลอด
<laughs> เออรอ
นั่นน่ะสิ
ก่อน
อีก
มันมี
ชื่อเตรียมไว้ยัง
การถกเถียง
นิดนึงนิดนึง
อ่า
ว่า
ก็มีการถกเถียงเฉยๆว่าชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้เคาะ
ถกเถียงเหรอ
อ่า
ยังมีการถกเถียงกันอยู่ในมุมที่
น่าจะหนักอยู่
เราก็คิดว่าชื่อนี้น่าจะเหมาะสมแต่ในมุมเขาฝันถึงชื่อนั้นแน่มีฝันถึง
อ่า อ่ามีฝันด้วยเขามีกิมมิค
แล้วมายึดความฝันเอามาบอกความจริงว่าฝันแล้วว่าจะดีอยู่ดีเขามาทักว่าชื่อนี้แน่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องค่อยๆคิดไปก่อนว่าจะเชื่อความฝันหรือความจริงหรือว่าเป็นชื่อที่เหมาะสมกับตอนนี้
แต่เอเอียงไปทางใครมากกว่ากันนะชื่อที่จะ
คิดไง
น่าจะไปทางแม่นะ
ได้มีโอกาสที่จะได้น่าจะทาง
ค่ะ
ก็รู้กันอยู่ใครเป็นใหญ่ในบ้าน ปะโถก็ต้องแม่เลยครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มาคิดแบบหารือกันอีกทีหนึ่งครับ
ทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นเลยเนาะ
อันชื่อจริงและชื่อเล่นเลย
อะอย่างพี่นิวเขาเหมือนแบบประกาศวางไมค์อะไรอย่างเงี้ยไปจะเป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้สึกแบบใจหายไหมคะวันหนึ่งเขาเป็นนักร้องมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่ว่าเขาคุยกันมาหลายรอบแล้วในการที่แบบ มันจะถึงจุดนี้จริงๆอ่ะเป็นจุดที่เขาต้องรับผิดชอบชีวิตครอบครัวแล้วเขาก็รับผิดชอบในชีวิตการงานของเขามาตลอดถ้าถามว่าเขาไม่ได้หายไปไหนหรอก เขามีความสุขมากในการร้องเพลงเขาอยากจะร้องเพลงจะแย่แต่ว่าแม้เขาจะแบบ พักความสุขของเขาในเรื่องการร้องเพลงอ่ะแต่เห็นสายตาเขาเลยรู้ว่ามันคือความสุขครั้งใหม่ของเขาอ่ะซึ่งที่เรามองก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเขาดูแลเราหรือรักเราขนาดไหนเขาจะรักสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่านั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเขาพร้อมจะทุ่ม ชีวิตบทใหม่ให้กับการเป็นคุณแม่แน่ๆ
แฟนคลับก็มีคำถามแล้วอุ้ยจะวางไปเลยหรือว่าเอ้ยรอให้แบบเลี้ยงน้องเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยกลับ
ก็มกราพอเสร็จข้อเสร็จปุ๊บก็จับเลย
โอ้ยเลิศเลย
กุมภาร้องใช่ตีลังการ้องดีไหมไม่ขนาดนั้นหรอก ก็อาจจะต้องเป็นคุณแม่ไปก่อนสักระยะหนึ่งซึ่งถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่กลับมาแล้วเขาอั้นไม่ไหวในการที่แบบอยากร้องเพลงแล้วไม่ไหวแล้วเขาก็คุยเขาว่าคงจะกลับมาอีกครั้งอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่า คุณนิวไม่ทิ้งกันแล้วคุณนิวไม่ทิ้งการร้องเพลงแน่นอนแล้วก็คุณนิวกับคุณจิ๋วผมว่าไม่ทิ้งกันแน่นอนมิตรภาพความเพื่อนเขาสุดๆ